สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันไม่ได้กดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพักฟังข่าวกันนิดนึงค่ะเบรกข่าวเล่าเรื่องจากภาพบางเรื่องมีมาตั้งแต่เมื่อวาน ยกมาพูดกันในเช้าวันนี้ตอน 8:09 น.นะคะเดี๋ยวไปดูกันมีเรื่องอะไรบ้างค่ะ ค่ะเรื่องแรกมาจากช่องไอ้ขาวหมูและจริงๆเป็นข่าวที่มาล้าหลังมากเพราะว่าเป็นเรื่องของเมื่อวานนี้ไอ้ขาหมูก็ลงไปตั้งนานกว่าที่ฉันจะไปเจอนะคะ ถึงจะล้าหลังแต่ไม่ใช่ข่าวที่จะต้องรีบบอกอะไรนักเพราะว่า เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ไอ้ไหลขึ้นไลฟ์เนี่ยนะคะใส่ชุดหล่อบอกว่าไปพบทนายตัวเองไปคุยกับทนายเรื่องคดีเรื่องอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้คดีที่ฟ้องตรงแต่จริงๆแล้วน่าจะไปคุยในเรื่องของวันที่23มากกว่านะคะทีนี้ไอ้ขาหมูอย่างที่บอกไอ้เนี่ย อะไรก็ได้ค่ะจะโกหกยังไงจะบิดยังไงก็ได้ ไอ้ขาหมูไม่เคยสนใจเลย สนใจแต่ว่ากูจะได้ยอดวิวไหมกูจะไวกับคนอื่นไหมกูจะได้คลิปไหมสนใจแค่นี้นะคะอย่างเมื่อคืนนี้ไอ้ขาหมูขึ้นไลฟ์แล้วนั่งอวดว่าสาวิตรีเนี่ยนั่งไลฟ์อยู่ในบ้านตัวเองลูกเดินผ่านไปผ่านมาน้องสดิ้งโตเป็นสาวแล้วนะคะไอ้ขาหมูอย่าลืมว่าเวลาตัวเองขึ้นไลฟ์ทำหน้าตาทุเรศทุเรศทั้ง อาม่าด้วยทั้งไอ้ขาหมูด้วยแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็เต้นกันบ้าๆบอๆทำเป็นตุ๊ดทำเป็นอะไรแล้วลูกก็อยู่ตรงนั้นยังเอาลูกมานั่งไลฟ์ด้วยเนี่ย ไม่คิดว่าลูกจะอายเหรอคะ ลูกคุณยังเด็กอยู่นะแล้วก่อนหน้านู้นเวลานั่งด่านั่งอะไรลูกก็นั่งอยู่ข้างๆเพิ่งมาคราวนี้เห็นไหมผมมันที่ต้องมานั่งในห้องเก็บของเพราะว่าเมียด่าเอา จริงๆแล้วไม่ใช่ห้องเก็บของอะไรหรอกค่ะมันเป็นช่วงหน้าบ้านช่วงหนึ่งของบ้านมันซึ่งอยู่ทางด้านหน้าเราเห็นกระจกเราเห็นทางด้านหน้าแต่มันก็เอามาเก็บลังเก็บของเก็บอะไรของมัน ก็ไม่รู้ล่ะเป็นอะไรที่เคระขระมากและทำให้เห็นชัดเจนว่าบริษัท ไอนาคาราครีมของมันเนี่ยนะคะ มันขายไม่ออกแล้วมันไม่มีปัญญาจะหาแดกกันแล้ว ทุกวันนี้ทั้งบ้านกินหรูอยู่สบายกับเงิน YouTube ที่ไอ้ขาหมูดูดคลิปคนอื่นมาลงบิดเบือนด่าคนนู้นด่าคนนี้ลงวันละ 20-30 คลิป แล้วก็ได้เงินต่อเดือนหลายแสนนะคะ ทีนี้ไอ้ขาหมู ออกมาพูดว่าวันนี้น้าไหลไป ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมยื่นข้อมูลเพิ่มเติมในการฟ้องตรงที่ศาล ที่ดิฉันบอกว่าเนี่ยยิ่งทำให้แบบดูเลอะเทอะกันไปหมด ฟ้องตรงนะคะ ไม่ใช่ไปแจ้งความกับตำรวจถ้าเราไปแจ้งความกับตำรวจถ้ามีหลักฐานอะไรเราไปเพิ่มเติมได้ก่อนที่ตำรวจจะทำสำนวนสรุป ว่าจะฟ้องควรฟ้องหรือไม่ควรฟ้องส่งไปที่อัยการ ถึงชั้นอัยการเรามีหลักฐานเรายังไปยื่นเพิ่มได้แต่การฟ้องตรงคุณว่าวันนี้นึกอะไรได้ก็จะเดินไปขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่มมันไม่ได้แล้วค่ะการฟ้องตรงเนี่ย การฟ้องตรงเนี่ยนะคะทุกอย่างมันต้องเตรียมพร้อม เขียนใบปะหน้าคำฟ้องอะไรทั้งหลายเขียนคำฟ้องแล้วพอยื่นเข้าไป ศาลก็จะ ไปพิจารณาว่า จะมีคำสั่งไต่สวนมูลฟ้องเมื่อไหร่ แล้วตอนจะไต่สวนมูลฟ้องนั่นแหละค่ะถ้ามีอะไร ค่อยยื่นเข้าไปตอนนั้นไม่ใช่เอาไปยื่นทุกวันทุกวันทุกวัน เขาไปหาทนายไอ้ขาหมูก็เอามาบิดว่าเนี่ย ไปยื่น ข้อมูลเพิ่มกับศาล ไม่ได้ไปยื่นได้ทุกวันเหมือนตำรวจนะคะ มันต้องรอวันไต่สวนมูลฟ้องค่ะคุณมีอะไรคุณก็เตรียมเข้าไปในคำฟ้องคุณก็ใส่เข้าไปก่อน แนบไปด้วยคำฟ้องแล้วขอไปเพิ่มเติมในชั้นไต่สวนมูลฟ้องได้ แต่ไม่ใช่วันนี้อุ้ยมีคลิปนี้ฉันไปเพิ่มมีคลิปนี้ฉันไปเพิ่มยิ่งทำให้เห็นว่า ไอ้ไหลทำคอนเทนต์ เพราะความมั่วของไอ้ขาหมูค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะคนที่ชอบพวกบอนไซพวกไม้ชวนชมไม้ประดับอะไรอย่างนี้ของคุณหนุ่ยจักรพงศ์ค่ะ ถ้ามีเบอร์มีไลน์ก็ติดต่อไปโดยตรงที่คุณหนุ่ยจักรพงศ์ไม่งั้นก็อาจจะผ่านกับช่องณวันวานก็ต้องช่วยๆกันทำมาหากินนะคะมาถึงขั้นนี้แล้วจะทำ YouTube แล้วก็ไม่ขายของซะเลยก็คงจะไม่ได้ล่ะค่ะดิฉันก็เลยช่วยโปรโมทให้เพราะถือว่า ยังไงก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะก็เป็นบางคนเขาจะชอบนะคะเพราะถือเป็นไม้ประดับที่เลี้ยงยากทีเดียวแล้วก็ให้ความสวยงาม ดูแลครูสติกมากใครชอบก็ ติดต่อไปที่คุณหนุ่ยจักรพงศ์นะ ค่ะเมื่อคืนนี้ที่ฉันก็รออยู่ต้องบอกว่าเมื่อวานทั้งวันนะคะเพราะว่าอีธานเนี่ยได้ ขู่เอาไว้ว่าถ้าดิฉันไม่ออกมา ตอบคำถามที่เธอถาม ว่าเอาแชทของเสือออกมาทำไมอะไรยังไง แบบนี้คือเรื่องเกี่ยวกับแชทของเสือว่าดิฉันบอกว่าเอาแชทของเสือมาเพื่อที่จะมาชี้แจงว่าเสือโกหกให้เวลาดิฉันอีก3วันวันนั้นที่พูดจน3วันก็คือถึงวันศุกร์จะขีดเส้นตายให้ดิฉันถึงวันศุกร์ถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาจะเอาหลักฐานมาตบหน้าดิฉันว่าสิ่งที่ดิฉันพูดสิ่งที่ดิฉันอะไรเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะดิฉันพอรู้ค่ะดิฉันก็เลย ขึ้นบอกไปเลยแล้วกันไม่ต้องรอหรอกมีอะไรก็เอามาตบเลยดีกว่าเพราะดิฉันคงไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าที่ได้พูดไปแล้วว่าทำไมถึงเอาแชทนี้ออกมา ที่เอาแชทนี้ออกมาเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เสือ มาเล่าใน stream แต่ละครั้งแต่ละครั้งเขาไม่ได้ stream แค่3 episode นะคะกับช่อง 10G ก่อนหน้านั้นก็มี stream กันก่อนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เล่าแต่ละครั้งไม่เหมือนกันดิฉันจึงต้องเอาแชท ออกมาชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่เสือพูดนั้นจริงเท็จหรือไม่ประการใดให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเอง แต่ดิฉันรู้อยู่แล้วว่า อีธานเนี่ยไม่มีอะไรจะมาขีดเส้นตายแล้วค่ะแต่ต้องการแสดงศักดาว่าฉันขีดเส้นตายฉันจะลากให้อียานออกมาพูดให้ได้พออียานพูดปุ๊บฉันก็จะบอกว่าไม่ว่าอียานจะพูดเหมือนเดิมจะเพิ่มเติมตรงไหนจะอธิบายตามที่อีธานต้องการหรือไม่อีธานก็จะมาสรุปว่าโอ้ยานทำกันบ้านดีมากค่ะยานทำกันบ้านแล้วก็คือเข้าข้อเลย คือได้หลักฐานมัดเจนเข้าข้อว่าหมิ่นประมาทเสืออะไรอย่างนี้จริงจังเพราะฉะนั้นอีธานก็เลยไม่ต้องเอาดิฉันรู้อยู่แล้วว่าอีธานจะออกมาพูดทำนองนี้เพราะผู้หญิงอย่างอีธานผู้ชายอย่าง MI6 นี่นะคะคนที่ปิดหน้าปิดตาตัวเองแล้วก็นั่งโกหกแล้วก็นั่งพูดอะไรไม่เคยยอมรับในความผิดพลาดอย่างเรื่องช่อดอกไม้ของอีหนูนาเยอรมันอีธานไม่เคยออกมายอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนพูดเองว่าเป็นช่อดอกไม้ในวันอ่านคำพิพากษาเงียบพอตัวเองผิดแล้วเงียบกริบงุบกริบงุบกริบไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นสันดานอย่างอีธานเนี่ยออกมาอวดสันดานเท่านั้นเองว่าฉันขู่ฉันขีดเส้นตายให้ยานนะแล้วยานจะต้องกลัวยานต้องออกจะมารีบพูด และคือขึ้นไลฟ์เมื่อคืนนี้นะคะเธอก็บอกว่านุ้ย ยานทำกันบ้านดีมากเลยนั่นก็คือไม่ได้แฉยานเพราะยานทำกันบ้านดี กะอยู่แล้วว่าอีธานจะออกมารูปแบบนี้ค่ะดิฉันเลยสนองนี้ให้เพราะถ้าดิฉันไม่ออกมาจริงๆก็เป็นห่วงว่าไม่รู้อีธานจะเอาหนังหน้าไปไว้ตรงวางขาใครดี ไม่รู้ว่าจะเอาหนังหน้าไปไว้ตรงไหนดีขู่อย่างนู้นขู่อย่างนี้นะคะจากนั้น ดิฉันก็ขึ้นโพสต์ว่าเอ๊ะมันเที่ยงคืนหรือยังวะเนี่ยกลัวเดี๋ยวเขาออกมาเล่นงานจะโดนกูจะโดนหรือเปล่า ก็มีคนบอกว่าอีก40นาทีจะเที่ยงคืนครับแล้วเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปคอมเมนต์อันหนึ่ง เขาใช้ชื่อว่าเรากับนายนะคะ แล้วเขาก็เลยไปคอมเมนต์แล้วปรากฏว่าคอมเมนต์ปุ๊บ อีสีลบปั๊บ <laughs> ไหนบอกก็เปิดกว้างเปิดกว้างอีสีลบปั๊บแล้วไม่ใช่โดนเฉพาะคนนี้คนเดียวนะคะระหว่างที่เขากำลังขึ้นไลฟ์มีพี่คนมาบ่นเหมือนกันนะพี่แค่ถามตรงนี้ มันลบเลยมันบล็อกพี่เลยโดนกันหมดค่ะโดนกันหมด ใครไปถามอะไรถามดีๆตั้งคำถามไม่ตอบนะคะตอนนี้ลบอย่างเดียว จากนั้นก็มีคนชื่อควีนนี่ก็พยายามคือคนที่ชื่อควีนนี่ก็พยายามจะบอกว่าคืออย่าไปลบเขาถ้าเขาถามอะไรดีๆเราควรจะตอบแสดงความแล้วคุณควีนนี่เห็นหรือยังคะ คุณควีนนี่บอกกับเรากับนายว่า เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งให้เม้นมาใหม่พอเขาเม้นแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่สามารถจะคอมเมนต์ได้เพราะถูกบล็อกไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณควีนนี่คงเห็นนะคะว่าทีมงานของคนที่คุณชื่นชมอย่างจันศรีอีฐานและเอเมซิกเนี่ยทำงานกันอย่างไรยังไง คุณน่าจะได้เห็นเองอย่างจันศรีเนี่ยออกมาตอแหลว่าที่ฉันกราบจีนอีก้อย เพื่อให้ ยืมเงินอีก้อยให้อีก้อยให้เงินยาไส้แล้วจันศรียังพูดเพิ่มเติมไปว่าแสดงว่าระหว่างตลอดเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ย อีก้อยเป็นคน support ส่งเงินส่งทองให้ดิฉัน ดิฉันไม่ใช่ไอไหลนะคะจะได้หาแดกหมูกระทะโดยการรีดไถเงินอีก้อย คุณทำ YouTube คุณก็รู้ดีว่าได้เงินขนาดไหนอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นดิฉันต้อง ไปกราบตีนอีก้อยทำไมคะ อีก้อยตัวเองเงินเดือนเงินดาวก็ไม่มีมีแต่เงินเกษียณของผัวถ้าตอนนี้มีเงินก็เพราะว่ามันขายที่สวนยางที่ใต้ได้ขายสมบัติพ่อแม่เอามาปนเปื้อไอ้ไหลค่ะ ไอ้ที่ไอ้ไหลมีอยู่มีกิน ได้ซื้อนู่นซื้อนี่ ได้เงินค่าทนายได้เงินนู่น เงินอีก้อยทั้งนั้นค่ะเงินขายสวนยางของพ่อแม่เอามาปนเปื้อไอ้ไหลค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะจันศรีเองพวกคุณเห็นกันแล้วหรือยังว่าเขาทำงานอย่างไรดิฉันมีแต่ความจริง ที่พูดคือเรื่องจริง พิสูจน์ได้ค่ะ จริงๆดิฉันไม่ชอบวิธีการเรียกร้องความสนใจ ความเห็นใจความเมตตาความสมเพชความสงสารของจากสาวปานนะคะ วิธีการที่สาวปานทำโดยการเอาลูกออกมาเอาลูกทุกครั้งที่ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายสาวปานเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจตรงนี้มาก ไปถ่ายรูปนอนลูกนอนพะงาบพะงาบพะแงบพะแงบอยู่บนเตียงโรงพยาบาลมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำแต่สาวปานทำอย่างนี้มาโดยตลอดดิฉันไม่เคยเห็นด้วยเลยกับการทำอย่างนี้แต่ดิฉันเข้าใจสาวปานค่ะ คนเป็นแม่ ใครจะด่าว่ากูเอาลูกมาขายกินถ้าต้องขายลูกเพื่อที่จะเอาไปช่วย ลูกดูแลสุขภาพลูก ถ้าฉันเป็นสาวปานก็คงทำเหมือนกันแม้จะไม่เห็นด้วยนะคะ แต่คิดว่าสาวปานจำเป็นต้องทำ เพราะจริงๆค่าใช้จ่ายที่สาวปานต้องใช้แม้จะมีบัตรมีอะไรมันไม่ใช่เฉพาะค่าโรงพยาบาลนะคะมันจะมีส่วนต่างมีค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินค่าอะไรสารพัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองว่าสาวปานไปเป็นพยานให้ไอ้พวยเป็นฝั่งตรงกันข้าม ชีวิตเด็กคนหนึ่ง เราไม่อยู่ฝั่งไหนค่ะเราอยู่ฝั่งเด็กแล้วกัน ถ้า เราไม่อยากจะคือเราไม่รู้จะโอนเงินไปช่วยไปอะไรตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะดิฉันเคยพยายามจะช่วยแต่อีตายก็ไม่รับฝากตัวมันเองมันก็คงไม่ช่วยไม่สนใจหรอก เรามีวิธีช่วยสาวปานได้ค่ะ สละเวลาสัก วันหนึ่งหลายนาทีไปดูคลิปให้เธอ 3-4 นาทีไหมพอพบโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาแล้วค่อยออกก็ได้ นี่ก็เป็นวิธีการช่วยอีกวิธีทางหนึ่งนะคะ แต่ดิฉันต้องขอบคุณคุณพิราวันนะที่คุณรอมเนี่ยเราจะเห็นว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยใครอะไรไงเธอไม่ทิ้งใครนะ จะยังไงจะอยู่ฝั่งไอ้พวยยังไงก็ตามทีเธอไม่ทิ้งใครนะเธอไปของเธอได้หมดถือว่าดีตอนนี้เรื่องสาวปานเป็นที่ฮือฮาจนไอ้พวยต้องออกมาพูดให้จบที่ผมคนเดียวเพราะว่าคน FC ตัว FC มันหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่ามึงมีหัวใจมั่งไหมวะ ยายเก็บฟืนเป็นพยานโจทย์กลับคำให้การช่วยไอ้พวย ยายเก็บฟืนตายไอ้พวยไม่ไปร่วมงานอ้างว่า ฝากคนนู้นฝากคนนี้ไปแล้วฝากพวงหรีดไปแล้วมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ คุณพาเมียมานั่งไลฟ์ที่กกอกได้ คุณขับรถไปนู่นไปนี่ไปอะไรได้ คุณจะไปร่วมงานเผาศพยายเก็บฟืนเนี่ย ไอ้พวยบอกว่าเดี๋ยวจะโดนว่ายุ่งเหยิงพยาน รู้กันอยู่ว่าลุงโดนอะไรยังไงอย่างนี้มาลุงจะไปร่วมงานใครมันคงจะดูไม่ดีเวลามึงไปร่วมงานสนุกสนานงานของหมู่บ้านงานบุญงานต่อยอดกฐินทำไมมึงไปได้ ไม่ได้กลัวเขาจะมองหรือว่าเฮ้ยมีคดีอยู่ อันเนี้ยคุณไปยุ่งเหยิงพยานไม่ได้แล้วค่ะยายน้อมแกตายไปแล้วค่ะแกนอนสิ้นใจอยู่ในโลงคุณไม่ได้ยุ่งเหยิงพยานแล้วแต่อ้างว่าไปยุ่งกับชาวบ้านกกอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะโดนยุ่งเหยิงพยาน เวลามึงไปแล้วมึงไปนั่งกินข้าวกับ ไอ้ตั้มอีพอลลี่อีนั่นอีนี่ไปกินข้าวอะไรกับสาวปานสาวปานก็เป็นพยานในคดีนี้อีย่ามาอยู่เป็นขี้ข้ามึงในนาดงดอก อีย่าเป็นพยานในคดีนี้ด้วยมึงลืมไปแล้วเหรอ แล้วบอกก็ไม่ได้เข้าใกล้พยานไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นยุ่งเหยิงพยานอีแตงโมมาลำยวบยวบอยู่กับมึงตั้งกี่รอบเป็นพยานโจทย์ด้วย จริงไหม มึงเอาเงินไปให้แม่ดอนยืมไปเสนอเงินให้เขาตั้งกี่รอบเขาเป็นพยานโจทย์ด้วยจริงหรือเปล่า พอมาวันนี้ตัวเอง คดีสิ้นสุดแล้วไม่ต้องอาศัยยายเก็บฟืนและไม่ต้องอาศัยใครแล้วไม่ต้องอาศัยสาวปานด้วยสาวปานขึ้นเป็นพยานแล้วลูกสาวปานป่วยกูก็ไม่ต้องไปเยี่ยมไม่ต้องพูดถึงจนมีคนมาถามว่าไปเยี่ยมลูกสาวปานบ้างหรือยัง ถึงได้ขึ้นไลฟ์ขึ้นมาแล้วก็มีการโทรถามแล้วตัวเองก็ยังคือบอกถึงปัญญาอ่อนปัญญานิ่มไม่รู้เรื่องสาวปานเขาเล่าว่า สมองบวมน้ำ จากไขสันหลังนี่นะคะมันจะมีร่องมันจะมี เขาเดี๋ยวฉันจำชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่มันจะมีน้ำในสมองนี่นะคะที่หล่อเลี้ยงมาถึงไขสันหลังไอ้ตรงนั้นนั่นแหละค่ะมันมีน้ำบวมมากขึ้นแล้วมันทำให้ความดันในสมองมันเพิ่มขึ้น สมองบวมน้ำเนี่ยมันเกิดจากภาวะผิดปกติในร่างกาย ไอ้พวยถามว่าแล้วลูกไปกินอะไรมาถึงได้เป็นอย่างนั้นถึงได้คลื่นไส้อาเจียนเขาคลื่นไส้อาเจียนเพราะสมองบวมความดันในกะโหลกมันสูงขึ้น คือพูดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแล้วพยายามพูดจะบอกว่าลูกสาวปานก็เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเข้าโรงพยาบาลเป็นปกติอยู่แล้วที่เขาต้องเข้าทุกเดือนไปโรงพยาบาลศูนย์ที่ฉันยังรู้เลยที่ขอนแก่นไปทรีตเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนต่อมไร้ท่อค่ะ ต้องไปฉีดยาตรงนั้นตรงนี้ทุก2 เดือน ที่ฉันเคยอยากจะช่วยเพราะว่า ค่าอะไรตรงนั้นมันฟรีหมดแต่ค่าเดินทางนะคะคุณเคยช่วยสาวปานกันบ้างไหมเขาเป็นพยานให้คุณนะ เขาเป็นพยานให้คุณเขาเป็นขี้ข้าคุณเขา คอยช่วยคอยดูแลคอยทุกอย่างคุณช่วยอะไรเขาไหมลูกเขาไม่สบายคุณยังพูดว่าแม้เด็กมันก็ไม่สบายอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าลูกผมก็ไม่สบายเหมือนกันก็เลยไปเยี่ยมใครไม่ได้คือตอนนี้ FC พอตอหลายคนที่ไอ้พวยมันเดือดหนักก็คือว่า FC มันเองเริ่มมองเห็นความใจดำของไอ้เฮี้ยนี่ ตั้งแต่ กรณีป่าช่างแม่งมาเนี่ยนะคะ มาแม่นกนาแก มา ยายเก็บฟืนมาสาวปาน คนเริ่มตั้งคำถามว่า คุณได้ดูแลเอาใจใส่ห่วงใยใครบ้างไหมในขณะที่คนที่เขารักคุณเขาโดนอะไรมาบ้างคุณได้สนใจไหมไอ้นี่ก็อ้างว่าอุ๊ยลูกผมก็ไม่สบาย ลูกมึงไม่สบายเพราะนอนอบแอร์ทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า ไม่ได้ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไหนเลยอบอยู่แต่ในห้องตรงนั้นเนี่ย พอใครไม่สบายคนหนึ่งมันก็ไม่สบายวนกันไปหมดเพราะมันนอนอยู่ในห้องเดียวกันนั่งทั้งวันอยู่ในห้องปิดแอร์ปิดทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือสันดานไอ้พัวอีเถิกค่ะ เดี๋ยวสาวปาจะโดน FC แดกหญ้าของไอ้พัวอีเถิกด่าเอา ว่าทำคอนเทนต์เรียกร้องความสนใจจนลุงกับป้าโดนด่า เดี๋ยวจะโดนแบบเดียวกัน ค่ะ จับสี อีชานแล้วก็เอ็มไอซิไม่มีอะไรจะเล่นแล้วก็วนกันอยู่แต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆในส่วนของไลฟ์ของเขาเมื่อคืนนี้ดิฉันจะขอแยกทำคลิปแยกต่างหากเพราะว่าอีธานเอา 7-8 ข้อมานั่งพูดความผิดความเลวความชั่วของสาวิตรีซึ่งดิฉันจะมาขยายความให้ชัดๆนะคะจะมาขยายความให้ชัดๆว่าจริงๆแล้วใครเหี้ยกันแน่นะคะ เอาแค่ตรงส่วนนี้มาก็ยังพูดถึงเรื่องคน ดังชนสปายอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ คือยังวนอยู่ในเรื่องเดิมจะให้เขาออกมาขอโทษให้ได้ เขาไม่จำเป็นต้องออกมาขอโทษใครนะคะ ถ้าคิดว่าเขาทำผิดกฎหมายไป กล่าวโทษเขาได้ค่ะ ไปกล่าวโทษเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวให้ตำรวจมาจัดการแต่อย่ามานั่งทำตัวยิ่งใหญ่ขีดเส้นตายให้อียานเรียกร้องให้คนนี้มาขอโทษคุณจะเรียกร้องให้คนอื่นสำนึกผิดตัวคุณต้องสำนึกผิดซะก่อนตอนที่คุณยังไม่ดัง ตอนที่คุณยังไม่ดังคุณมานั่งเล่า ว่าเด้าอยู่กับ ผัวเจ๊ก ก็แชทหลอกแขกอยากอมโรตีแขก หลอกแดกแขกเอาเงินแขกมา3 ปีไอ้สิ่งที่คุณเล่าเนี่ยคุณยังไม่ดังแต่คุณเล่าเหมือนกับคุณตอนที่คุณเล่าเนี่ยมันเป็นคุณดังแต่ตอนที่คุณทำเรื่องเลวคุณยังไม่ดังแต่มาเล่าแบบอวดมากเลยว่าโอ้โหกูเนี่ยนั้นรับรองเลยนะกี่กูเด็ดมากกี่กูหนึบ ขนาดไอ้เจ๊กยังโอ้โหต้องร้องไห้ตามหากูเพราะแขกเจอกูและแขกไปไหนไม่รอดเพราะกี่กูหนึบมาก เล่าบอกว่าถ้าเรื่องไม่ดีจะเล่าทำไมแสดงว่านั่นคุณเป็นเรื่องดี ถ้าเรื่องดีแล้วลบคลิปซ่อนคลิปทำไมคะ ซ่อนคลิปทำไม ถ้าคิดว่าสิ่งที่เล่าที่ทำเป็นเรื่องดีขอโทษสังคมหรือยังคะที่มานั่งเล่าให้ลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานได้รับรู้ว่ากี่กูหนึบมาก เจ๊กคารูอยู่กูก็หลอกแดกแขกได้ มาถึงเมืองแขกแล้วยังหลอกพ่อแม่แขกว่ากูนี่โอ้โหโสดซิงซิง โสดซิงซิง ไปหลอกให้เขาขนาดคนเราขนาดเยื่อพรหมจรรย์ยังหลอกลวงกันได้จะเหลืออะไรคะ อย่าว่าแต่แค่เรื่องท้องเลย จริงไหม ขอโทษ ประชาชนหรือยังคะที่ไปโกหกเขาว่าคุณเป็นดาวมหาลัย ศรีปทุมเสียชื่อเลยนะคะมีดาวมหาลัยจันเวนถ้วยตะไลแบบเนี้ย เสียชื่อมากนะคะ คนศรีปทุมเด็กศรีปทุมยอมเหรอคะให้ผู้หญิงคนนี้มาบอกว่า คือตูดเป็นกะละมังสองกะละมังขนาดนั้นต้นขาขนาดนั้นแล้วเขาก็อวดตัวเขาเป็นดาวมหาลัย เป็นเบอร์หนึ่งเป็นตัวเต็งแปลว่าศรีปทุมมีแต่หน้าตาแบบนี้เหรอคะ ต้องดัดจริตตอแหลอย่างนี้แล้วก็เป็นประเภทแบบ โมลาฆ่าผัวแบบนี้เหรอคะ ผัวเจ๊กยังไม่พอต้องต่อผัวแขก ผัวเจ๊กไม่พอต้องต่อผัวแขกใช่หรือเปล่า แล้วพวกคุณก็ส่งเสริมกัน ไอเอ็มกับนางอีก็โอ้โหส่งเสริมกันมากเจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับหนูแล้วก็มากับวี หนู อัพหนู อัพผมชื่อหนูมากับวีแล้วก็มากับเจน หวีค่ะ หวีค่ะ หนูชื่อหวีมีผัวเจ๊กแล้วก็มีผัวแขก <laughs> ว่าสาวิตรีเลวอย่างงู้นเลวอย่างนี้กี่สันไป คบชู้สู่ชายไอ้แต่ละคนที่พูดผัวแม่งไม่รู้กี่คนไม่ว่าจะเป็นโหระพาเองหรือนางหวีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เบาได้ก็เบาค่ะ กำลังท้องกำลังไส้อยู่ ถ้าโกรธถ้าครึ่งเนื้อจะเปรี้ยวแล้วกรดมันจะ ผ่านสายสะดือเข้าไปลูกก็จะตัวเปรี้ยว จิตใจเปรี้ยวไปด้วยนะคะ ขนาดเนี้ยดิฉันอยากคิดว่าเป็นท้องมารแต่คนถ้าอ้วน มันต้องอ้วนกันทั้งหมดท้องใหญ่ตัวใหญ่อะไรนี่ใหญ่นี่ก็คือแค่ตูดใหญ่ๆแต่ท้องที่อยู่เนี่ยคนที่ท้องใหม่ๆเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนบนเห็นไหมคะท้องจะอยู่ข้างบนยังไม่ลงข้างล่างเท่าไหร่ น่าจะท้องจริงๆไม่มีความสุขเลยเหรอคะที่ท้องเนี่ยไม่เป่าประกาศให้คนได้ร่วมยินดีด้วยเหรอคะ จะมีลูกอีกคนนึง FC คงอยากจะยินดีด้วยนะคะ หรือว่าอาย ที่ท้องแล้วก็ยังนั่งด่านั่งว่าคนนู้นคนนี้พูดเรื่องโกหกพกลม หรือว่าอาย เห็นไหมคะมีน้องสาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง แต่ก่อนก็ด่าสาวิตรีด่าแจ๊ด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 เดี๋ยวนี้พอมีลูกปุ๊บก็หยุดทั้งหมดแล้วก็ไปทำคลิปเกี่ยวกับลูกน่ารักน่าเอ็นดู ก็ดีใจด้วยค่ะ ออกไปจากตรงนี้ได้ก็ดีใจด้วยมันมีความสุขมากขึ้น ดีกว่ามานั่งด่าแทนคนอื่น แล้วตัวเองมีแต่ความทุกข์ใจ เห็นไหมคะการที่ใครที่ออกไปแล้วทำบุญ กรวดน้ำขออโหสิกรรมกับน้องชมพู่อีเถิกศูนย์มากโกรธมาก โกรธเพราะอะไรเพราะมันรู้ว่าคนพวกนั้นรู้ความจริงว่าความจริงคืออะไร ที่ตัวเองมาอยู่ มาหาผลประโยชน์กับไอ้พวยแล้ว มาใส่อีกฝั่งนึงเนี่ยมันเป็นความผิดมันเป็นบาปเขาอยากจะล้างกรรมตรงนั้นเขาก็ทำใครที่ออกจากไอ้พวยมักจะ ขออโหสิกรรมกับน้องชมพู่ทั้งนั้นค่ะ แต่สีเนี่ยออกจากไอ้พวยมาแล้วมาอยู่กับสาวิตรี ตอนนี้ย้อนกลับไปอวยไอ้พวยอีกสิ่งที่ไอ้พวยทำดีทุกอย่างทั้งๆที่คุณก็เห็นว่าอะไรเป็นอะไร ทั้งๆที่เรื่องเหล่านี้คุณก็เคยด่าเองมาก่อนเดี๋ยวดิฉันจะขยายความจะชำแหละให้ชัดเจนในอีกคลิปหนึ่งค่ะ